ดวงจันทร์ ในยามค่ำคืนส่องแสงอบอุ่นในใจ ยังคงสวยงามเพลินตาเมื่อมองบนฟ้าไกล ตรึงตราอยู่ในใจ ตราบนานเท่านาน
อ่อนน้อมถ่อมตน มันหยาดฝนแห่งความเมตตา ขอให้ความชุ่มชื้นพื้นป่าให้สมบูรณ์เพิ่มพูนความรู้ให้ไหลรินดังสายทานมีอัลกุรอานเป็นทางนำ
วิทยาการอิสลามจะเป็นสะพานให้เราข้ามไป มุ่งสู่จุดหมายที่เราตั้งใจ วิทยาการอิสลามจะเผยแพร่ความรู้ให้กว้างไกล สร้างแบบอย่างที่ดีสู่สังคม
ที่แห่งนี้คือครอบครัวให้ทุกคนได้พักพิง พร้อมมอบรอยยิ้มในวัน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเอ็นดูความเมตตา จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องแฟนรายการท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ รายการก่อนตะวันลับฟ้านะครับ เราเจอกันเป็นประจำทุก วันจันทร์นะครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยประมาณทางสถานีวิทยุสารคุณธรรมหรือ Risalah Radio FM 97.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับและก็ตามช่องทางต่างๆนะครับที่ ภายใต้การกำกับดูแลของสถานีแห่งนี้นะครับ ครับวันนี้วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 นะครับซึ่งตรงกับวันที่ 8 รอญับ ฮิจเราะห์ศักราช 1447 นะครับ หวังว่าพี่น้องแฟนรายการทุกคนก็คงจะสบายกันดีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ การขอบคุณชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็น มารยาท ที่ดีงามของบรรดาผู้ศรัทธา ทั้งหลายนะครับเราจะต้องไม่ลืมนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับณวันนี้นะครับล้วนแล้วแต่มาจาก ความเมตตาความ กรุณาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งสิ้นนะครับดังนั้น ทุกคนตั้งแต่ ตื่นนอน ต้องชุกรอัลลอฮ์ ก่อนเข้านอนก็ชุกรอัลลอฮ์ ไปทำงาน ชุกรอัลลอฮ์นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามแต่ นะครับอัลฮัมดุลิลละห์เป็นประโยคที่เราจะต้อง เอ่ยอยู่เสมอนะครับ ครับต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการสถานี ขอบคุณผู้อำนวยการขอบคุณทีมงานนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านทุกคนไม่ว่าอยู่ระหว่าง การเดินทางนะครับหรืออยู่ที่บ้าน นะครับหรืออยู่ที่สำนักงานนะครับ ฝากสลาม ไปยังอุมมีมามาของเรานะครับซึ่ง เข้าใจว่าคงจะมี ภารกิจ อันสำคัญก็คือการตระเตรียมอาหาร สำหรับมื้อละศีลอดสำหรับมื้อ เย็นมื้อค่ำของสมาชิกในครอบครัวเช่นกันนะครับ อาบีอาบะ อาบูนะครับของเราก็ ส่วนหนึ่งก็ถึงบ้านแล้วอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ระหว่างการเดินทางขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงคุ้มครองนะครับสำหรับลูกๆนะครับกลับถึงบ้านอย่าลืมละหมาดนะครับ การละหมาดเป็นหน้าที่ การละหมาดเป็นพันธกิจแห่งชีวิต การละหมาดเป็น ข้อ แยกระหว่างผู้ศรัทธากับผู้ปฏิเสธ ตรงนี้สำคัญ มากเลยทีเดียวนะครับ ครับวันนี้รายการก่อนตะวันลับฟ้าของเรานะครับก็จะ นำ เรื่องราวประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับข้อควรปฏิบัติ ในเดือนรอญับนะครับซึ่ง ต่อยอด จากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่เราก็คงจะรับทราบกันนะครับว่า เหตุการณ์อิสเราะห์และเหตุการณ์มิสเราะห์นั้นเกิดขึ้นในเดือนรอญับ นะครับส่วนวันที่เท่าไหร่นะครับก็มีความเห็น ต่างกันของบรรดานักวิชาการนะครับไอ้นั้นเรา ไม่ต้องไปคำนึง ถึงมันมากนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องเชื่อมั่น และอีหม่านก็คือว่าเหตุการณ์อิสเราะห์และมิอรอจนั้น เป็นมุอญิซาต นะครับ เป็น ปรากฏการณ์เป็นความมหัศจรรย์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันเป็นสัญญาณอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และขณะเดียวกันเพื่อ ที่จะการันตีว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลุลลอฮ์จริงๆนะครับ มุฮัมมัดไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดา เหมือนกับคนทั่วๆไปนะครับแต่เป็นคนธรรมดาที่ได้รับวะฮยู จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาทำหน้าที่เป็นทูตนะครับ ศาสนทูตหรือนบีตามที่เรา รับทราบกันนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ท้าทาย บรรดา มุสลิมในยุคต้นๆซึ่งอีมานก็ยังไม่เข้มแข็งนัก แต่มีคนคนหนึ่งนะครับซึ่งเราก็คงจะรับทราบว่า มีความเชื่อมั่น ยะกีน นะครับเกินร้อย ก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดิกนะครับ จากวันแรกที่ท่านเข้ารับอิสลาม จนวันสุดท้ายนะครับที่ท่าน ต้องจากไป อีมานของท่านก็ยังคงทน ยั่งยืนและมั่นคงไม่เสื่อมคลาย นะครับ จนกระทั่งสมญานามอัสซิดดิกนั้นดังกึกก้องในหัวใจของพวกเราทุกคนในฐานะที่เป็น มุสลิมนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โชว์ เครื่องหมายของพระองค์นะครับ